มาเบิ่งดูยาย โซดู
มือมาปากอีกมือ อยากเกิดเนี่ยมัน
โอ
น่ะสู
้ได้เยอะมาก
ตะไคร้นี่ชอบ
แต่นิลทั้งนั้น
หลายตัว
ต้องห่วงครับมื้อนี้พี่
โอ้ยหลายตัว
สดเด็ดอยู่พี่
หลายตัว
เทเทลงกระมังเลยยาย
ใส่กระมังเลย
อืมคือเอาคักเนี่ยเดี๋ยว
เทลงใส่กระมังยาย
ตากแดดไปเลย ตากแดดไปทอดมื้ออื่นนะ
ตากแดด
ไม่ต้องกระตากเอื้อไปเลยเอื้อไปทอดมื้ออื่น
จับมองอย่างนั้นไปแล้ว บอ เขาก็ตากแล้วเขาก็หาแนวคุ้มไว้ยาย
เออแม่
เขาต้องทอดมื้ออื่นนะทอดตอนเช้า
ปากกาหีสาม
หัวของแท้
ปากกาใหญ่
สามร้อยตัวหีสามหมื่นตัว แล้วเห็นดูสิมันจะแบะมันจะจะไปพลาดแล้วก็แบะเอาอย่างนี้มันเฮ้ย บาดเพ้อเว้อแล้ว
มางวดนี้หมานครับงวดนี้ เฮ้มึงดู โอ้
เฮ้ย ปวด
โอ้กระมังหนึ่งเต็มๆเลยมื้อนี้
ของไงหลายวะ
เซียนแหเซียนแฮกเซียนอุดเซียนปู อืม
ตัวแรกบ่เนี่ย ตัวแรกแหกมันบ่เนี่ย
ในการ
ตัวใหญ่เอาไว้นึ่ง
ต้มนะ
เบิ่งใกล้ๆเลย
ต้มกิน
ปลาแม่เอา
เฮ็ด
ต้มร้อน
โอ้
ต้มร้อนๆนะ
ต้มวะต้มกับต้มต้มกับ
ต้ม ต้มตัวใหญ่นี่
นึ่งกับไม่อยู่
โอ้โหแล้วต้มได้หนึ่งเลย
หมานครับมื้อนี้หมานหมานหมาน